ทาสีไม้อัด ไอ้ อะไรนะหลังคาลูก ลูกๆไปไหนกันหมดละ อยู่โน่นอยู่หน้าบ้าน วันนี้ก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะทุกคน ตอนเช้า เราจะไปเอาข้าวให้น้องเล็กกินก่อนนะทุกคน น้องเล็กอยู่ข้างในบ้าน น้องเล็กไม่ได้ออกมาเล่นกับ น้องๆลูกๆ ช่าง ยิ้มหน่อย <laughs> ช่างตื่นแต่เช้า ปกติวันหยุดช่างจะต้องนอน2 โมงเช้า8 โมงแล้วนะคะ เหม็นสีนะคะทุกคน เอาลูกๆหายไปหมดแล้วค่ะทุกคน เมื่อกี้ยังเล่นกันอยู่ในบ้านอยู่เลย ไปละ แล้วฝนจะถ่ายอะไรเนี่ย ลูกๆไม่อยู่แล้ว ใหญ่ เหลือแต่พี่ใหญ่พี่ใหญ่นั่งอยู่หน้าบ้าน ใหญ่ครับ น้องๆหาย โอ้ตรงนี้ด้วยนะคะทุกคน หลังคาตรงฝั่งนี้ด้วย ฝั่งที่เราต่อเติมใหม่นะคะเอามาทาสีให้หมด ยามเช้านะคะ6 โมงกว่า